เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยคุณ
เมื่อกี้บูสแต่จบด้วยสวีทอ่ะ
เออ
มันแบบคิ้วมากคือช่วยแบบโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมอยากเห็นของจริงอ่ะ
เออ
เฮ้ย
อ๋อเออ
ไอ้แจ็คไก่โจ๊กเกอร์ มายุ่งอะไรกับเด็กลูกพี่วะ
เล่นมันเลยเว้ย
เปิดก่อนเลยพี่เปิดก่อนเลยพี่
เฮ้ย
ไปเลยเตะจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อันนี้อันนี้ตายแล้ว
ไม่รับเราไม่รับเรา
แล้วบอกเก่งเว้ยคุณลีไง
ไม่รับ เฮ้ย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 
ไม่ใช่ กล้องกล้องไม่เห็นนะ
เตะแล้ว
เตะแล้วหา
เอาใหม่เอาใหม่
กล้องบอกกล้องไม่เห็นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เป็นไง
โอเคนะกล้องได้นะ
เตะแล้วหา
โอเค
เนี่ยลูกทำได้หมดแล้ว
แล้วเวลาคุณเตะมันคุณเตะได้สูงแค่ไหน
ก็ก็ได้อยู่ครับ
เขาขายาวหน่อยลอง
ไหนลองลองลอง
โชว์
แต่ว่า
อ่ะแจ็คยืน
พี่อย่างเงี้ย
เลยเลยไหมเลยไหม
ร้อยหกเก้า
จะไป
น่าจะได้อยู่นะพี่
หรือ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 เอาเล็กกว่านี้ไหม ให้เลือกให้เลือก
มึงสูงอะไร มึงสูงอะไร
ร้อยร้อยร้อยหกเก้า
สองร้อยเจ็ดสิบ
รอ โอ้ลมนะลม
เฮ้ยแต่เขาเตะสวย
เทควันโดเทควันโด
เตะสวย